นุ่งเกงขาสั้น นะคะ เหมือนอะไรอ่ะเหมือนเด็กเด็กแก่นแก่นแก่นนะคะ เป็นผู้หญิงไม่เป็นชอบเล่นอะไรซนๆเล่นอะไรก็เหมือนเด็กผู้ชายเล่นเป่ายางเป่ากบอะนะคะเล่นอะไรนะคะดีดลูกหินนะคะดีดลูกหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เล่นอะไรที่ผู้ชายเขาเล่นก็เล่นด้วยอะค่ะชอบเล่นชอบเล่นชอบเล่นกับผู้ชายนะคะ ไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็จักรยานเนี่ยเพื่อนนะเขาจะมีจักรยานคันนะคะ ถอด จักรยานสมัยก่อนเขาจะมีไอ้ที่นั่งที่เป็นเหล็กๆนะคะถอดมันออกนะคะไม่เอาไม่นั่งนะคะก็ใช้ยืนเอา ยืนเกาะไหล่เพื่อนไป ทั่วรอบค่ายเลยนะคะหนังสติ๊กอันหนึ่ง ใส่กระเป๋ากางเกงนะคะเที่ยวยิงนกตกปลาไปเรื่อยเลยนะคะเป็นเด็กที่แบบ แก่นมากเลยสนมากด้วย จะโดนแม่ตีบ่อยมากเลยทั้งดื้อดื้อด้วยนะคะแม่ใช้ทำอะไรไม่ทำไปหนีไปเที่ยวตลอดนะคะ แล้วก็ แต่คุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนตามใจนะคะ คุณพ่อเนี่ยจะให้ขี่คออยู่เรื่อยเวลาโดนแม่ตีเนี่ยพ่อก็จะ ให้ขี่คอนะคะขี่คอแล้วก็พาเดินไปปลอบใจนะคะเสร็จแล้ว ก็ไปเนี่ยเวลาคุณพ่อไปเล่นดนตรีก็ไปอะค่ะเพราะว่าทั้งครอบครัวไปไงคะ แม่ก็ไปพี่สาวไปร้องเพลงเราก็ต้อง จำใจต้องไปดูนะคะจำใจต้องไปดูเขาแล้วเวลาคุณพ่อ ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานคุณพ่อ จะมีเขาเรียกว่า สำนักงานที่สำหรับ วงดนตรีนะคะวงดนตรี เขาก็จะมีการซ้อมกันทุกวันคุณพ่อจะสอนโน้ตทำอะไรเงี้ยคุณพ่อเก่งมากเสร็จแล้วก็ พอเย็นเลิกแล้วเนี่ยคุณพ่อก็จะมา ดีดเปียโนมั่งกีตาร์มั่งที่สโมสร นะคะ พอกลับจากโรงเรียนเนี่ยนะคะก็แวะหาพ่อนะคะเพื่อกลับบ้านพร้อมพ่อ พ่อก็จะให้เรียนเปียโนให้สอนเปียโนไม่เอากีตาร์ก็ไม่เอาอะไรอะไรไม่เอาสักอย่างหนึ่งสอนโน้ตก็ไม่เอาไม่เอาคือไม่เอาเลยเรื่องดนตรีครูไม่รับเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่พี่สาวครูเขาเป็นนักร้อง อย่างเปียทิพย์คุ้มวงใครรู้จักบ้างคะ นะคะเปียทิพย์คุ้มวงตอนนั้นสมัยนั้นก็ เขาก็เป็นนักร้องที่ ซึ่งจะเจอเขาบ่อยแล้วก็รัตดาศรีวรนันท์เนี่ยนะคะเขาก็ไปนะคะจะเจอบ่อยมากแต่เราต๊อกสมพงษ์นี่เจอเป็นประจำเลยนะคะเพราะว่าจะไปแสดงกับวงดนตรีของคุณพ่อเป็นประจำ แล้วก็กุงกระดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมัยก่อนกุงกระดินที่หน้าดำๆทำปากขาวๆทาปากขาวๆนะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกคุณพ่อ คุณพ่อครูอะคุณพ่อเหมือนกันก็นับถือว่าเป็นคุณพ่อ พอ จากนั้นพอคุณพ่อปลดเกษียณมานะคะคุณพ่อก็มารับเขียนโน้ตที่กรุงเทพย้ายมาอยู่ที่อยู่ฝั่งธนนะคะมารับเขียนโน้ต คุณพ่อเป็นคนที่รักดนตรีมากๆเลยนะคะรับเขียนโน้ตสมยศทัศนพันธ์นะคะก็ยังมาให้คุณพ่อเขียนโน้ตให้นะคะก็ จนกระทั่งคุณพ่อแบบว่า มันเขียนโน้ตอย่างเดียวแล้วรู้สึกว่ามันเบื่อ ก็เลยคุณพ่อไปได้งานสอนดนตรีอีก นะคะเลือดของพ่อนี่แรงมากเลยไปสอนดนตรีกับสถานสงเคราะห์ เยาวชนที่บางละมุง นะคะไปสอนแล้วก็เลยย้ายเอาคุณแม่ไปด้วยนะคะแต่ว่าครูไม่ไปนะคะครูก็อยู่ที่ฝั่งธน ก็ จากนั้นนะคะครูก็ เรียนหนังสือจบนะคะก็ ไปร้องเพลงครั้งแรกนะคะ ไปร้องเพลงครั้งแรกเลยเพื่อนนะคะเพื่อนครูเขาไปร้องเพลงกับวงดนตรีสุนทราภรณ์ แต่เขาไปสมัครนะคะ แล้วครูยังเคยไปสมัคร วงดนตรีของ พยงมุกดานะคะยังไป สอบเนี่ยนะคะไม่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านนะคะเพราะว่า เสร็จแล้วก็ คือเพื่อนนะคะไปเพราะเพื่อนไม่ได้ไปเพราะใจรักเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ เพื่อนชวนไปอีก ไปเจอ หัวหน้าวงดนตรีที่เขาเล่นเดินสายไปเรื่อยๆนะคะเดินสายไปเรื่อยๆครูก็ เขาก็ชวนครูไปตรงนี้ ก็ไปเพื่อนเขาจะไปร้องนะคะครูก็เลยแบบไปกับเพื่อนก็เลยเขาก็ชวนเพื่อนครูเนี่ย ร้องด้วย ครูก็ ร้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพอดนตรีเขาให้ซ้อมกับดนตรีครูก็ซ้อมไปงั้นนะคะก็ซ้อมได้ ครูเป็นคนที่แม่นจังหวะกับทำนองอาจจะเป็นเพราะว่าสายเลือดของคุณพ่อนะคะมีอยู่นะคะก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้แม่นมากเลยนะคะแต่ว่า ไม่ค่อยชอบ นะคะเสร็จแล้วก็ไปร้องเพลง ไปออกเวทีครั้งแรกนะคะ ออกเวทีครั้งแรกกับ พรพิลมแล้วก็ ผ่องศรีวรนุชนะคะ แล้วก็ให้เราออกเป็นคนแรกด้วยนะคะเป็นคนแรกเลยนักร้องคนแรกออกไปเลยพอเปิดเวทีก็อ้าว ให้ออกเราเป็นออกเป็นคนแรก ผลว่าไงคะร่ม <laughs> ร่มร้องร่มเลยค่ะนะคะร้อง แต่ก็ร้องจนจบเพลง นะคะพอเดินเข้ามานะคะ คุณพรพิลมกับคุณผ่องศรีเนี่ยดีมากเลยมาปลอบใจกันใหญ่หนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรนะหนูไม่ต้องเสียใจไม่เป็นไรไอ้เรื่องพันนี้มันเกิดได้กันทุกคนว่างั้นอะไรเงี้ยก็เราก็ค่อยยังชั่วหน่อยตั้งแต่นั้นนะคะไม่ไปอีกเลย <laughs> นะคะพอร้องเพลงลมไม่เอาแล้วฉั ขายหน้าไงคะไม่ร้องเลยนะคะเขาไม่ร้องเลย จากนั้นก็จบ เลยนะคะทิ้งไป เลยก็ พอมีครอบครัวทำงานไปเรื่อยๆนะคะจนเข้าวัยกลางคนนะคะคือร้องเพลงความที่ ร้องเพลงก็ร้องอยู่กับบ้านร้องธรรมดาเนี่ยเนาะเหมือนกับเราอะเนาะชอบร้อง